และวันนี้เรื่องที่เราจะหยิบมาคุยกัน มันเป็นหนึ่งในอาวุธที่สร้างความหวาดผวามาทหารในสนามรบมากที่สุดชนิดหนึ่ง มันไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์นะครับ แต่มันถูกขนานนามว่า ระเบิดนิวเคลียร์ของคนจน หรือบางทีก็เรียกว่า เพชฌฆาตเงียบ
อืม ไม่ใช่นิวเคลียร์แต่โหดเหมือนนิวเคลียร์เหรอคะ แล้วที่บอกว่าเงียบนี่คือมันไม่มีเสียงเหรอคะ
เงียบในที่นี้ไม่ใช่เสียงระเบิดครับ เสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวแน่นอน แต่ความเงียบที่ว่าคือความเงียบหลังจากการระเบิด เพราะสิ่งมีชีวิตในรัศมีนั้นจะถูกลบหายไป หรือไม่ก็ตายโดยไร้บาดแผลภายนอก วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึก ถึงแก่นของอาวุธที่ชื่อว่า Thermobaric Weapon โดยเฉพาะรุ่นยักษ์ใหญ่ขนาด 2,000 ปอนด์ที่มีอำนาจทะลุทะลวงลงไปถึงนรกใต้ดินครับ
อุ้ย2,000 ปอนด์อุ้ยตาย นั่นมันหนักเกือบตันเลยนะคะ แล้วคำว่าเทอร์โมบาริกนี่ไอซ์เคยได้ยินในหนังแอคชั่นบ่อยๆ แต่ไม่เคยเข้าใจจริงๆว่ามันทำงานยังไง นึกว่าเป็นแค่ชื่อเท่ๆซะอีก
ไม่ใช่แค่ชื่อเท่แน่นอนครับ มันคือชื่อที่บ่งบอกถึงหลักการฟิสิกส์มรณะที่เป็นหัวใจของมันเลย วันนี้ขอให้คุณผู้ฟังเตรียมตัวให้พร้อม เพราะต่อจากนี้พวกเราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านดำดิ่งลงไปในรายละเอียดของมัน ตั้งแต่วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง จนถึงประวัติศาสตร์เลือดที่มันเคยถูกใช้งานมา รับรองว่าจบรายการวันนี้ คุณจะมองภาพข่าวสงครามเปลี่ยนไปครับ
เราต้องมาปูพื้นฐานกันก่อนครับน้องไอซ์คำว่า thermobaric มาจากภาษากรีกครับ thermo แปลว่าความร้อนหรือ heat และ baros แปลว่าแรงดันหรือ pressure ดังนั้นถ้ารวมกันมันก็คือระเบิดที่ฆ่าด้วยความร้อนสูง และแรงดันมหาศาลที่กินระยะเวลานานกว่าปกติ
ร้อนกับดัน ฟังดูเหมือนหม้ออัดแรงดันที่บ้านเลยค่ะ แต่เป็นเวอร์ชั่นระเบิด
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพครับ แต่เป็นหม้ออัดแรงดันที่ไม่มีฝาปิด และแรงดันมันฉีกทุกอย่างเป็นชิ้นๆ น้องไอซ์รู้ไหมครับว่าระเบิดปกติที่เราเห็นในหนังสงครามโลก หรือระเบิดมือเนี่ย หลักการทำงานมันคืออะไร
ก็มีดินระเบิดอยู่ข้างใน พอจุดชนวนมันก็ตุ้ม แล้วก็มีสะเก็ดเหล็กปลิวว่อนใส่คนร้ายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือ High Explosive หรือระเบิดแรงสูงทั่วไป หัวใจของมันคืออำนาจสังหารจากสะเก็ดเหล็กครับ ตัวดินระเบิดมีออกซิไดซ์หรือสารให้ออกซิเจนในตัว มันระเบิดได้เองแม้อยู่ใต้น้ำหรือในที่ไม่มีอากาศ แต่จุดอ่อนของมันคืออำนาจการทำลายล้างมันลดลงเร็วมากตามระยะทาง และสะเก็ดระเบิดแพ้กำแพงครับ ถ้าคุณหลบอยู่หลังกำแพงคอนกรีตหนาๆ หรือแอบในหลุมลึกๆ สะเก็ดพวกนี้ก็ทำอะไรคุณไม่ได้
อ๋อ ใช่ๆเหมือนในหนังที่พระเอกกระโดดหลบหลังโซฟาก็รอดแล้ว
<laughs> <laughs> ในหนังอาจจะเวอร์ไปนิด แต่หลักการคือแบบนั้นครับ แต่เทอร์โมบาริกถูกสร้างมาเพื่อลบจุดอ่อนนั้นครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อฆ่าคนที่ซ่อนอยู่หลังกำแพง ในถ้ำหรือในอุโมงค์โดยเฉพาะ หลักการทำงานของมันคล้ายกับอุบัติเหตุที่เรียกว่า การระเบิดของฝุ่น หรือ dust explosion ในโรงงานแป้งหรือยุ้งฉางเก็บธัญพืชครับ
ฮะ แป้งทำขนมเนี่ยเหรอคะ ระเบิดได้
ระเบิดได้รุนแรงมากครับ ถ้ามันฟุ้งกระจายในอากาศในปริมาณที่เหมาะสม แล้วมีประกายไฟ แป้งพวกนี้จะลุกไหม้พร้อมกันในเสี้ยววินาที เกิดแรงอัดมหาศาลจนโรงงานพังราบได้เลย เทอร์โมบาริกก็ใช้หลักการเดียวกัน คือใช้ออกซิเจนในอากาศรอบๆ ตัวเรานี่แหละครับ เป็นเชื้อเพลิงร่วม กลไกการทำงานของมันมี 2 จังหวะหรือ two stage detonation ครับจำตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ นี่คือ key สำคัญ
จังหวะที่ 1 คืออะไรคะ
จังหวะที่ 1 เรียกว่าการกระจายตัวหรือ dispersion ครับ เมื่อระเบิดตกถึงเป้าหมาย แทนที่มันจะระเบิดตูมเดียวจบ ระเบิดลูกเล็ก ๆ ลูกแรกจะทำงานก่อน เพื่อฉีกเปลือกหุ้มลูกระเบิดออก แล้วพ่นสารเชื้อเพลิงที่เป็นของเหลว หรือผงโลหะละเอียด เช่น อลูมิเนียม หรือแมกนีเซียม ให้ฟุ้งกระจายเป็นเมฆหมอกขนาดใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายครับ
นึกภาพตามเหมือนเราฉีดสเปรย์ฆ่าแมลงฟุ้งๆเต็มห้อง
ใช่ครับ แต่เป็นสเปรย์มรณะ เมฆหมอกเชื้อเพลิงนี้มันมีสถานะเป็นก๊าซหรือละอองฝอยครับ มันเลยเล็ดลอดได้ครับ มันจะลอยเข้าไปทางหน้าต่าง เข้าไปในซอกตึก มุดลงไปในช่องระบายอากาศของบังเกอร์ หรือไหลตามลมเข้าไปในถ้ำลึกๆครับ นี่คือความน่ากลัวอย่างแรก คุณหนีมันไม่ได้ เพราะมันจะตามคุณเข้าไปที่ทุกที่ที่มีอากาศครับ
สยองมากคือถ้าเราแอบในห้องน้ำมันก็ลอยลอดช่องประตูเข้ามาได้
ใช่ครับ และเมื่อเมฆหมอกนี้ผสมกับออกซิเจนในอากาศจนได้อัตราส่วนที่เหมาะสมแล้ว จังหวะที่ 2 ก็จะเริ่มทำงานครับ ตัวจุดระเบิดหรือ igniter จะส่งประกายไฟออกมา ตุ้ม
วายวอด
ใช่ครับ เกิดลูกไฟขนาดยักษ์ที่มีความร้อนสูงถึง 2,500 ถึง 3,000 องศาเซลเซียส ร้อนขนาดที่คอนกรีตละลาย เหล็กบิดงอ แต่ที่ฆ่าคนจริง ๆ ไม่ใช่ไฟครับ แต่เป็นคลื่นกระแทกหรือ shock wave คลื่นกระแทกของเทอร์โมบาริกจะมีความยาวนานต่างจากระเบิดปกติ ระเบิดปกติ คลื่นกระแทกเหมือนการตบหน้ารวดเร็วจบไว แต่เทอร์โมบาริกเหมือนรถ10ล้อที่วิ่งทับแล้วไม่ยอมหยุดครับ แรงดันนี้จะบดขยี้โครงสร้างตึก และอวัยวะภายในร่างกายมนุษย์
แล้วที่เขาเรียกว่าระเบิดสุญญากาศล่ะคะ มันมาจากไหน
มาจากผลข้างเคียงของการเผาไหม้นี่แหละครับ การเผาไหม้ที่รุนแรงขนาดนั้น มันต้องใช้ออกซิเจนปริมาณมหาศาลครับ มันจะดูดเอาออกซิเจนจากอากาศรอบๆ ตัวบริเวณนั้นไปใช้จนเกลี้ยงภายในเสี้ยววินาที ทำให้เกิดภาวะสุญญากาศชั่วคราวครับ แรงดันอากาศจะลดฮวบ คุณผู้ฟังลองจินตนาการนะครับ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้น ปอดของเราที่มีอากาศอยู่จะเป็นยังไงครับ
ปอดก็จะระเบิด
ถูกต้องครับ ปอดจะฉีกขาดทันที เพราะแรงดันภายในร่างกายเราสูงกว่าภายนอกที่กลายเป็นสุญญากาศ นอกจากนั้น แก้วหู ลำไส้ หรืออวัยวะที่มีช่องว่างอากาศจะได้รับความเสียหายรุนแรงครับ คนที่รอดจากแรงระเบิดรอบแรกก็จะขาดอากาศหายใจตาย หรือตายจากอาการบาดเจ็บภายในที่สาหัสสากรรจ์ครับ เลือดออกทวารทั้ง 7 นี่คือความโหดร้ายที่ทำให้มันถูกเรียกว่าเป็นอาวุธที่ไร้มนุษยธรรมที่สุดชนิดหนึ่งครับ
ฟังพี่สิทธิ์เล่าแล้วไอซ์รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ มันน่ากลัวมากจริงๆ ทีนี้กลับมาที่หัวข้อของเรา 2,000 ปอนด์ค่ะพี่สิทธิ์ ทำไมต้องไซส์นี้ แล้วใครเป็นเจ้าของเจ้าอสูรกายพวกนี้บ้าง
ไซส์ 2,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,000 กิโลกรัม หรือ 1 ตัน ถือเป็นขนาดมาตรฐานยอดนิยมของลูกระเบิดขนาดใหญ่ ที่เครื่องบินรบหรือไฟเตอร์เจ็ตจะแบกไปได้ครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ หรือ bomber ซึ่งเรียกใช้งานยากกว่า เรามาดูแชมป์ของฝั่งสหรัฐอเมริกากันก่อนครับ ตัวนี้มีรหัสว่า BLU 118-B หรือ BLU 118-B ครับ
ชื่อคล้ายๆบลูทูธเลยค่ะ แต่คงเชื่อมต่อความตายแทนค่ะ
<laughs> เชื่อมต่อสู่ยมโลกเลยครับ เจ้า BLU 118-B เนี่ย มันมีstory ที่น่าสนใจครับ มันถูกเร่งพัฒนาขึ้นมาอย่างด่วนจี๋ในช่วงปลายปี 2001 ตอนนั้นหลังเหตุการณ์ 911 สหรัฐบุกอัฟกานิสถาน เพื่อล่าตัวโอซามะบินลาเดน และกลุ่มอัลกออิดะ แต่ทหารสหรัฐเจอปัญหาใหญ่ คือข้าศึกหนีไปมุดหัวอยู่ในถ้ำ เทือกเขาโทราโบราเต็มไปด้วยถ้ำหินปูนสลับซับซ้อน และอุโมงค์ที่ขุดไว้อย่างดี สหรัฐทิ้งระเบิดธรรมดาลงไป ก็ทำลายได้แค่ปากถ้ำ พวกข้างในนั่งจิบชาสบายใจเฉิบ
ก็เลยต้องสร้างไม้ตีแมลงวันอันใหม่
ใช่ครับ กองทัพอากาศสหรัฐเลยสั่งด่วน ให้เอาหัวรบเจาะเกราะรุ่น BLU 109 ที่มีเปลือกเหล็กหนาพิเศษ เอาไว้เจาะคอนกรีต เอามาคว้านไส้ในออก แล้วยัดดินระเบิดเทอร์โมบาริกรุ่นใหม่ ที่ชื่อว่า PBXIH 135 ใส่เข้าไปแทน ผลที่ได้คือ ลูกระเบิดที่เจาะเข้าไปในถ้ำได้ก่อน แล้วค่อยระเบิด
อ๋อ คือไม่ได้ระเบิดหน้าถ้ำแต่พุ่งเข้าไปข้างในเลย
ใช่ครับ พอเข้าไปข้างในปุ๊บ กลไกเทอร์โมบาริกทำงาน แรงอัดและเมฆหมอกความร้อน จะวิ่งไปตามรูอุโมงค์เหมือนลูกสูบในกระบอกสูบ มันวิ่งไปตามทางเลี้ยว ขยายตัวไปทุกซอกทุกมุม ฆ่าทุกคนที่ซ่อนอยู่ข้างใน ไม่ว่าจะลึกแค่ไหน ถ้าอากาศเชื่อมถึงกัน แรงอัดก็ไปถึงครับ การใช้ BLU 118-B ล็อตแรก ๆ ที่อัฟกานิสถาน ถือว่าเปลี่ยนเกมเลยครับ ทำให้กลุ่มตาลิบันไม่สามารถใช้ถ้ำเป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัย 100%ได้อีกต่อไปครับ
โหดจริง แล้วฝั่งคู่ปรับตลอดกาลอย่างรัสเซียล่ะคะ ได้ข่าวว่ารายนั้นเขาชอบของแรง
รัสเซียคือ number one ด้านนี้เลยครับน้องไอซ์ ถ้าอเมริกาคือผู้พัฒนาตามความจำเป็น รัสเซียคือผู้คลั่งไคล้เทอร์โมบาริกมาตั้งแต่สมัยโซเวียตแล้วครับ ของรัสเซียจะใช้ชื่อตระกูลว่า ODAB หรือ Объемно Детонирующая Авиационная Бомба แปลตรงตัวว่าระเบิดอากาศยานแบบระเบิดเชิงปริมาตร
ชื่อยาวมาก ขอเรียก ODAP เหมือนเดิมดีกว่าค่ะ
ครับผม ตัวที่เทียบเท่ากับ 2,000 ปอนด์ก็คือ ODAB 508 และพี่เบิ้ม ODAB 15 หรือ 1,500 กิโล หรือ 3,300 ปอนด์ครับ ความแตกต่างคือของรัสเซียเน้นการเคลียร์พื้นที่แบบวงกว้างมากกว่าเจาะถ้ำ ในช่วงสงครามเชชเนีย โดยเฉพาะการถล่มเมืองกรอสนี รัสเซียใช้ ODAB ถล่มตึกรามบ้านช่องที่พวกกบฏซ่อนอยู่ ผลคือ ตึกทั้งบล็อกพังราบเป็นหน้ากลอง ศพทหารเชชเนนที่พบไม่มีบาดแผลจากถูกยิง แต่ตายเพราะอวัยวะภายในแหลกเหลวจากแรงอัดครับ
ฟังแล้วหดหู่จังเลยค่ะ แล้วในปัจจุบันอย่างสงครามยูเครน เราเห็นการใช้พวกนี้ไหมคะ
เห็นครับ และเห็นบ่อยขึ้นด้วยครับ ล่าสุดรัสเซียเอา ODAB 15 หรือ 1,500 กิโลกรัม มาติดปีกร่อน หรือ UMPK Kit ครับ ทำให้นักบินสามารถปล่อยระเบิดจากระยะไกล 40-50 กิโลเมตร โดยไม่ต้องบินเข้าไปเสี่ยงเหนือน่านฟ้ายูเครน ระเบิดจะร่อนเงียบๆเข้าหาเป้าหมาย แล้วตูม เกิดดอกเห็ดความร้อนขนาดยักษ์ คล้ายระเบิดนิวเคลียร์ลูกหย่อมๆ หลุมระเบิดที่เกิดขึ้นกว้างและลึกขนาดรถเมล์ลงไปจอดได้สบายๆครับ อะไรที่อยู่ในรัศมีหายเกลี้ยงครับ
พี่สิทธิ์คะ ยิ่งฟังไอยิ่งรู้สึกว่าเจ้าเทอร์โมบาริกนี่มันดูโกงมากเลย เหมือนไม่มีทางสู้ได้เลย แล้วในทางการแพทย์ คนที่โดนเข้าไปเขาจะเป็นยังไงคะ ขอแบบไม่สยองมากนะ กลัวกินข้าวไม่ลง
ผมจะพยายามเล่าในเชิงวิชาการนะครับน้องไอซ์เพื่อให้เห็นภาพความรุนแรง ในทางการแพทย์เราเรียกอาการบาดเจ็บจากแรงระเบิดว่า blast injury ครับ ซึ่งแบ่งเป็น 4 ระดับ แต่สำหรับ thermobaric สิ่งที่เด่นชัดที่สุดคือ primary blast injury หรือการบาดเจ็บจากคลื่นกระแทกโดยตรง อวัยวะที่เปราะบางที่สุดคืออวัยวะที่มีอากาศบรรจุอยู่
1. หู แก้วหูจะแตกทันที แม้จะอยู่ไกลจากจุดระเบิดพอสมควร แรงอัดจะทำลายกระดูกหูชั้นกลางทำให้หูหนวกถาวร 2. ปอด นี่คือสาเหตุการตายหลักครับ แรงอัดจะทำให้ถุงลมปอดหรืออัลวีโอไลฉีกขาด เกิดลมรั่วในช่องอกหรือ pneumothorax และที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ เกิดฟองอากาศอุดตันในหลอดเลือด หรือ air embolism ฟองอากาศพวกนี้จะวิ่งเข้าสู่หัวใจหรือสมองทำให้เสียชีวิตเฉียบพลัน 3. ทางเดินอาหาร ลำไส้ที่มีแก๊สอยู่ก็จะเกิดการช้ำเลือดหรือฉีกขาด
แล้วที่บอกว่าตาถลนค่ะ
ครับ แรงดันที่เพิ่มขึ้นกระทันหัน สามารถดันลูกตาให้หลุดจากเบ้าได้ หรือทำให้เลือดออกในตาจนมองไม่เห็น และอย่าลืมความร้อนนะครับ คนที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางระเบิดจะไม่ได้ตายเพราะแรงอัดอย่างเดียว แต่จะถูกเผาทั้งเป็นจากลูกไฟ 3,000 องศา ในสภาพศพบางรายที่เจอ เสื้อผ้าไม่ได้ไหม้หมด แต่ผิวหนังหลุดลอก หรืออวัยวะภายในถูกย่างสด จากการสูดดมอากาศร้อนจัดเข้าไป มันคือความตายที่ทรมานที่สุดรูปแบบหนึ่งเท่าที่มนุษย์จะมอบให้กันได้ครับ
ฟังแล้วเศร้า แล้วแบบนี้กฎหมายโลกเขาไม่หามเหรอคะ มันดูโหดร้ายเกินไปนะ
เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยครับ จริง ๆ แล้วมีอนุสัญญาเจนีวา และอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธตามแบบบางชนิด ที่พยายามควบคุมเรื่องนี้ แต่ช่องโหว่คือเทอร์โมบาริกไม่ได้ถูกจัดเป็นอาวุธเคมีครับ เพราะสารเคมีของมันใช้เพื่อสร้างแรงระเบิด ไม่ได้ใช้พิษฆ่าคนโดยตรง และไม่ได้ถูกแบนโดยตรงเหมือนระเบิดลูกปราย หรือกับระเบิดในบางสนธิสัญญา ดังนั้นตราบใดที่มันถูกใช้โจมตีเป้าหมายทางทหาร เช่นค่ายทหาร บังเกอร์ หรือถ้ำ มันถือว่าถูกกฎหมายในทางเทคนิคครับ
แต่ถ้าเอาไปยิงใส่หมู่บ้านคน
นั่นคืออาชญากรรมสงครามทันทีครับ เพราะเทอร์โมบาริกมีรัศมีทำลายล้างกว้างมาก มันแยกแยะไม่ได้หรอกครับว่าใครคือทหาร ใครคือชาวบ้าน ถ้าใช้ในเขตเมืองหรือ Urban Warfare โอกาสที่จะโดนพลเรือนมีสูงมาก ซึ่งเราก็ได้เห็นการร้องเรียนเรื่องนี้บ่อยครั้ง ทั้งในซีเรียและยูเครน ที่มีการใช้ระเบิดเทอร์โมบาริกยิงใส่ย่านที่อยู่อาศัย
เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว วันนี้เราได้รู้จักกับสัตว์ร้าย 2,000 ปอนด์ตัวนี้กันอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่กลไกการทำงาน 2 จังหวะที่น่าทึ่งทางวิศวกรรม แต่ก็น่าสะพรึงในผลลัพธ์ การพัฒนาจากระเบิดถ้ำโทราโบรา สู่ระเบิดร่อนในยูเครน สะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์เราไม่เคยหยุดพัฒนาวิธีการฆ่าเลย เทคโนโลยีทำให้เราฆ่าได้แม่นยำขึ้น รุนแรงขึ้น และง่ายดายขึ้น
ใช่ค่ะ ฟังแล้วไอซ์รู้สึกว่าเทคโนโลยีมันเป็นดาบสองคมจริง ๆ นะคะ ด้านการแพทย์เราพัฒนาเครื่องมือช่วยชีวิตคนได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ด้านสงครามเราก็พัฒนาเครื่องมือพรากชีวิตได้น่ากลัวขึ้นเรื่อย ๆ เหมือนกัน บางทีไอซ์ก็อดคิดไม่ได้ว่า หรือจริง ๆ แล้วศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์ ก็คือความฉลาดของพวกเราเองหรือเปล่า
คมมากครับน้องไอซ์ และนั่นนำมาสู่คำถามที่ผมอยากฝากไว้ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ลองขบคิด และร่วมแสดงความคิดเห็นกันมานะครับ
ในยุคที่สงครามเริ่มเปลี่ยนรูปแบบ เราเห็นการใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงและโหดร้ายอย่างเทอร์โมบาริกมากขึ้น คุณคิดว่ากฎหมายระหว่างประเทศที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เพียงพอที่จะคุ้มครองมนุษยธรรมในสงครามหรือไม่ หรือเราควรมีกติกาใหม่ที่เข้มงวดกว่านี้สำหรับอาวุธประเภทนี้โดยเฉพาะ
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจและท้าทายมากค่ะ อยากอ่านมุมมองของแฟนๆ SITT Channel ทุกคนเลย ไม่ว่าคุณจะสายทหาร สายสันติภาพ หรือสายวิชาการ พิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ
และก่อนจากกัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ลึก จริง และทันสถานการณ์แบบนี้ การทำรายการแบบนี้เราต้องค้นคว้าข้อมูลเยอะมากครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่สุด กำลังใจจากพวกคุณคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ ฝากกด subscribe หรือติดตามช่อง SITT Channel กดไลค์ถ้าชอบเนื้อหา และกดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้นี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ไอซ์และพี่แอดซิดต้องขอตัวลาไปก่อน ดูแลรักษาสุขภาพและขอให้โลกใบนี้สงบสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ